ออกกำลังกายเราปะ ออกกำลังกายเราลูกวิ่งนิดๆหน่อยๆขี้ละไป ฮู้ฮู้ เราต้องวอร์มม้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะให้ม้าเขาออกกำลังกายบ้างนะคะ เป็นไงล่ะ ฮู้ฮู้ฮู้ วิ่งมาเหนื่อยๆเหงื่อออกอ้าวอาบน้ำหน่อย เหงื่อแตกเขาบอกเหงื่อแตกต้องช่วยระบาย อายเขาไหมอาบน้ำข้างกำแพงอ่ะอายเขาไหม